จะพามาเรียนรู้บทเรียนจากเรื่องเมื่อคืนนะคะ กรณีที่พิมรี่พายเนี่ยเปิดกล่องสุ่มมูลค่า หนึ่งแสนบาท จากมุมมองของผู้ซื้อนะคะ บูเป็นคนหนึ่งที่ไป F กล่องสุ่มมูลค่า หนึ่งแสนบาทนั้นมาค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าบูรู้ว่าของที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันจะเป็นเครื่องสำอางสกินแคร์แล้วก็น้ำหอม แต่เราไม่รู้หรอกว่าข้างในมันมีอะไร ทุกคนสงสัยกันไหมว่าคนแบบนี้เขาคิดอะไรกันอยู่ทำไมเขาถึงกล้าที่จะ F กล่องสุ่มนี้มา ทั้งๆที่เราไม่รู้เลยว่าของข้างในมันเป็นอะไรบ้าง เรื่องนี้มันให้บทเรียนที่สำคัญมากเลยนะ คือเรื่องของการสร้างตัวตนค่ะ มันยิ่งทำให้เราเห็นความสำคัญของการสร้างตัวตนเลยอะคือคุณสร้างตัวตนมา มันสร้างความน่าเชื่อถืออะคุณจะขายอะไรก็ได้ ซึ่งในระหว่างที่ไลฟ์ไม่มีสินค้าสักชิ้นวางอยู่ตรงหน้าเลยค่ะ มีแต่ ปากเปล่าเนี่ยแหละ มันไม่ใช่แค่เรื่องมีเงินหรือไม่มีเงินอย่างเดียว เพราะตรงๆนะ ถ้าไม่ใช่เพราะพิมรี่พายเปิดกล่องสุ่มบูก็ไม่ซื้อสำหรับบูแล้วอะการสร้างตัวตนมันสร้างรายได้ให้เรามหาศาลเลย และพิมรี่พายเป็นตัวอย่างของแม่ค้าออนไลน์หนึ่งคนที่ออกมาสร้างตัวตน ออกมาทำคอนเทนต์ให้คนรู้จัก ออกมาทำคอนเทนต์ให้คนเชื่อใจ และแน่นอนว่าในหลาย ๆ คอนเทนต์ของเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจในตัวเขา และบูก็เป็นหนึ่งคนนะที่ภูมิใจในตัวเขาและอยากสนับสนุนเขามากๆ และบูก็คิดว่ามีคนหลาย ๆ คนที่คิดเหมือนกันกับเราค่ะ ทุกคนเห็นความสำคัญของการสร้างตัวตนหรือยังคะ สร้างตัวตนได้จะขายอะไรก็ได้ แม้ไม่ต้องมีของมาวางอยู่ตรงหน้า พิมรี่พายใช้เวลาขายของมา ยี่สิบสาม ปี เพิ่งจะมารวยเอา สอง ปีหลัง ถ้าวันนี้เราอยากเป็นเหมือนพิมรี่พายอ่ะ บูเชื่อว่าทุกความพยายามและจังหวะชีวิตมันมีอยู่จริงนะ พยายามเข้าค่ะทุกคน และถ้าถามว่านอกจากความเชื่อใจแล้วเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรไหมที่เราไป F กล่องสุ่มนั้นมา คนที่ซื้อกล่องสุ่มนะ บูเชื่อว่าเขาอ่ะไม่ได้ซื้อของที่อยู่ในกล่องสุ่มนั้นอย่างเดียว เพราะแน่นอนว่า มันอาจจะมีทั้งของที่เขาใช้และของที่ไม่ได้ใช้ แต่บูว่าเขาจ่ายเงินเพื่อซื้อความสนุก แล้วก็เป็นการซื้อประสบการณ์ของการซื้อกล่องสุ่มมูลค่า หนึ่งแสนบาทค่ะ เอาเป็นว่าทุกคนก็รอติดตามกันละกันนะ เพราะว่าบูก็ตื่นเต้นเหมือนกัน คือลุ้นว่ากล่องสุ่ม หนึ่งแสนบาทเนี่ยมันจะมาทั้งหมดกี่กล่อง แล้วของข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ใครอยากรู้พิมพ์ว่าอยากรู้ปักหมุดไว้เลยค่ะ เดี๋ยวรีบมาทำให้ดู จะพามาเรียน